เสียดายแก้วแห่งวงการอันล้ำค่า ทำงานมาจนเกษียณเวียนมาถึง พระคุณท่านประทับใจให้คำนึง เป็นที่หนึ่งอยู่ในใจทุกคน ขอจดจำคุณความดีท่านมีให้ ปูแนวทางสร้างสิ่งใหม่ในทุกหน เป็นแบบอย่างปูชนียบุคคล ความเมตตาปราณีล้นพ้นดวงมา ท่านจะลาเราอาลัยด้วยใจรัก ถึงเวลาท่านได้พักดังที่ฝัน ขอเทพไทยได้ดลบันดาลพลัน ทุกคืนวันประสบสุขสิ้นทุกคลาย
คุณครูอดุลเหมืองทอง เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2495 ที่บ้านเลขที่ 100 หมู่ที่ 1 ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ คุณครูอดุลเป็นบุตรคนที่สอง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมด 5 คน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2502 เข้าศึกษาระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านเหมืองหม้อ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 รุ่นที่ 1 ปีพุทธศักราช 2509 ศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนอุดมประสาทวิทย์ ปีพุทธศักราช 2512 ศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายอาชีพ โรงเรียนการช่างแพร่ ปีพุทธศักราช 2519 เข้าศึกษาต่อระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ รุ่นที่ 1 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาอุตสาหกรรมศิลป์ เมื่อปีพุทธศักราช 2528 ที่สถาบันวิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ คุณครูอดุลสมรสกับคุณครูนงนุชเหมืองทอง เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ปัจจุบันคุณครูนงนุชรับราชการครู โรงเรียนบ้านสวนเขื่อนราชบูรณวิทยา มีบุตรด้วยกัน2คน บุตรคนที่1 นางสาวปิยมพรเหมืองทอง จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาบัญชีมหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยศรีปทุม ปัจจุบันทำหน้าที่ครูประจำแผนกวิชาพื้นฐานธุรกิจการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ในเครือ CPO จำกัดมหาชน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี บุตรคนที่สอง นางสาวมณีนุช เหมืองทอง ปัจจุบันศึกษาในระดับปริญญาตรีหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพ ความภาคภูมิที่ตราตรึงใจคุณครูเสมอมา คือการได้รับใช้ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เข้ารับการเกณฑ์เป็นทหารกองประจำการ ในตำแหน่งผู้ช่วยพลขับ ที่กองร้อยสนับสนุนการซ้อมรบ กรมทหารม้าที่ 2 กองพันที่ 7 ค่ายพญาพิชัยดาบหัก จังหวัดอุตรดิตถ์ ทนุบำรุงศาสนา ลาราชการออกบวชในบวรพุทธศาสนาที่อุโบสถวัดเหมืองหม้อ ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เทิดทูนพระมหากษัตริย์ ได้รับราชการเป็นข้าราชการครูในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้ารับราชการบรรจุเป็นข้าราชการครูในตำแหน่งครู2ระดับ2 สังกัดโรงเรียนเทคนิคอุตรดิตถ์ เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2523 วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2527 ย้ายมาทำการสอน ณ แผนกช่างยนต์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันในตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ในขณะที่ทำการสอนในวิทยาลัยเทคนิคแพร่ คุณครูอดุลได้รับหน้าที่พิเศษ เป็นผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารของวิทยาลัย เป็นหัวหน้างานโครงการพิเศษ ออกค่ายอาสาพัฒนาชุมชน ออกค่ายอาชีวะร่วมด้วยช่วยประชาชนบนพื้นที่ราบสูง เข้ารับการอบรมด้านเทคโนโลยียานยนต์ในหลายสถาบัน รวมไปถึงการอบรมด้านวิชาการ การสอนจากสถาบันการศึกษาอื่นๆ กิจกรรมด้านวิชาการ นำนักศึกษาเข้าแข่งขันทักษะจักรยานยนต์ และเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันทักษะระดับภาค และระดับชาติ เคยรับหน้าที่เป็นหัวหน้างานกิจกรรม ดำเนินกิจกรรมต่างๆของแผนกช่างยนต์ ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ เป็นครูผู้สอนดีเด่น วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ในปีพุทธศักราช 2555 คุณครูอดุลเหมืองทอง ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนที่ให้ความรัก ความเมตตาศิษย์ตลอดอายุราชการ 23 ปี 2 เดือน 12 วัน
ประวัติและผลงาน นายสมเกียรติ เสมอใจ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 190 หมู่ 2 ตำบลร้องกวาง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ บิดา นายหมาด เสมอใจ มารดา นางจันหอม เสมอใจ เกิดวันที่ 19 เมษายน 2496 ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2509 โรงเรียนบ้านร้องกวางจันทิมาคม จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 พุทธศักราช 2513 โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 พุทธศักราช 2516 โรงเรียนการช่างแพร่ จบประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ช่างยนต์ พุทธศักราช 2518 วิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา จบประกาศนียบัตรวิชาชีพการศึกษาชั้นสูง ปกส.สูง วิชาเอกสังคมศึกษา พุทธศักราช 2527 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จบปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต กสบ วิชาเอกสังคมศึกษา ประวัติครอบครัว นายสมเกียรติเสมอใจ สมรสกับนางดารุณีเสมอใจ มีบุตร2คน คือ 1. นายพันธนัทเสมอใจ จบการศึกษา ปริญญาตรี ประกอบอาชีพ พนักงานธนาคารออมสิน สาขาอำเภอร้องกวาง 2. นายสันธนิตเสมอใจ จบการศึกษา ปริญญาตรี วิศวกรรมไฟฟ้า ประกอบอาชีพ วิศวกร บริษัทอูเด้ประเทศไทยจำกัด จังหวัดระยอง เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2527 ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนวิชาสังคมศึกษา แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ วิทยาลัยเทคนิคแพร่ ผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูดีเด่น อาชีวศึกษาจังหวัดแพร่ วันครู พุทธศักราช 2552 ได้รับโล่รางวัลผู้ฝึกสอนดีเด่น กีฬาฟุตบอล จากวิทยาลัยเทคนิคแพร่ และสมาคมกีฬาจังหวัดแพร่ พุทธศักราช 2550 ชนะเลิศกีฬาฟุตบอล ศาสนสัมพันธ์โลกครั้งที่ 8 ดิวิชั่น 2 ณ ประเทศเกาหลี พุทธศักราช 2551 ชนะเลิศกีฬาฟุตบอล กีฬาแห่งชาติภาค 5 จังหวัดแพร่ พุทธศักราช 2551 ชนะเลิศกีฬาฟุตบอล อาชีวะเกมระดับชาติ จังหวัดภูเก็ต พุทธศักราช 2553 คติประจำใจ รู้จักตัวเอง รู้จักหน้าที่ รู้จักเพื่อนร่วมโลก จักเป็นสุขในโลกมนุษย์
คุณครูอยู่มาเป็นเวลาหลายปี สอนศิษย์ให้เป็นคนดี บอกชี้ทางคุณธรรม ครูดังแสงเทียน ดุจเดือนส่องทางชี้นำ เมื่อศิษย์คิดไปทางต่ำ ครูนำให้เดินถูกทาง เวลาเนิ่นนานกับการทำหน้าที่ครู แนะนำและทำให้ดู สอนศิษย์ให้รู้ทุกอย่าง ทุ่มเทกายใจ ห่วงใยไม่เคยไกลห่าง ทำตนเป็นคนนำทาง แบบอย่างในทางสร้างตน วันนี้เป็นวันเกษียณของครู ขอมอบมาลัยงามรู้ อวยพรให้ครูผ่านพ้น จงสุขกายใจ โรคภัยไม่มาเวี ยนบน ความดีที่ทำจงดล ส่งผลให้ครูสบาย คุณครูอยู่มา จนถึงเวลาเกษียณ นับว่าคุณครูภาคเพียรส่งนักเรียนให้ถึงจุดหมาย บุญคุณของครู มากล้ำเกินคำบรรยาย อวยพรส่งครูสุดท้าย เกษียณขอให้เกษม อวยพรให้ครูสบาย เกษียณขอให้ เกษม